สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า ใครที่อยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาได้นะคะ ตรงหรือไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ดูผ่านๆนะคะ ราศีธนูนะคะ ราศีมังกร ราศีมิถุน ราศีตุล ราศีมีน ราศีพฤษภ ค่ะมาดูพลังงานกันนะคะว่าใครที่อยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ พลังงานอาจจะมีสลับกันได้นะคะ พลังงานของคนที่อยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ในตอนนี้เขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ King of Cups นะคะ เป็นคนที่ ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็เป็นคนที่มีกล้ามนะคะ มีเซ็กแอปเปิลสูงนะคะ มีเสน่ห์นะคะ ดูสายตาเขานะคะ เวลาเขามองคุณสายตาเขาอาจจะหยาดเยิ้มนะคะ เขามีความรักความรู้สึกดี ความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นหญิงนะคะ เขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคนที่อยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ เขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคุณและเขานะคะมีความเหมือนกันนะคะ Two of Cups นะคะ คุณอาจจะมีอุปนิสัยที่เหมือนกันหรือว่าคล้ายกันนะคะ เหมือนฝาแฝดนะคะ อาจจะชอบทำงานเหมือนกันนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ชอบท่องเที่ยวก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นมีนิสัยบางอย่างที่คุณและเขา มีนิสัยบางอย่างที่คุณและเขามีความเหมือนกันนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าเขารักคุณนะคะ เขา อยากจะเจอคุณนะคะ เขาอยากจะให้ กงล้อแห่งโชคชะตานำพาคุณทั้งคู่มาเจอกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นความสุขของเขานะคะ The Sun นะคะ เขาอาจจะรอคอยคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เขามีการชั่งใจนะคะ ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีดีนะคะ ว่าจะเข้ามาดีหรือไม่เข้ามาดีนะคะ มีการคิดมากนะคะ มีความลังเลใจนะคะ ค่ะมาดูกันอีกนะคะ แล้วเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ King of Pentacles เขาแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ The Hermit นะคะ เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ หรือนักวิชาการหรือว่านักพูดได้นะคะ เขาอาจจะชอบอยู่คนเดียวเก็บตัวนะคะ แต่ว่าเขาสนใจคุณนะคะ เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ เขามีความมั่นคงกับคุณนะคะ King of Pentacles นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนดีนะคะ The Hierophant นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ยึดหลักความถูกต้องความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระก็ได้นะคะ เขาไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ คุณอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาเสมอนะคะ ไม่สามารถลืมคุณได้เลยนะคะ เป็นแปดดาบนะคะ เหมือนโดนมัดติดกันไว้นะคะ เขาและคุณอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะ สามไม้นะคะ ต่างประเทศได้ต่างชาติได้หรือต่างจังหวัดนะคะ หรือว่า เขาอาจจะแอบส่องคุณอยู่แอบดูคุณอยู่นะคะ ตามสื่อต่างๆได้นะคะ พรณพันธ์อยากบอกอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอยากจะมอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็ดูมีเซ็กแอพพีลสูงนะคะ มีแรงดึงดูดนะคะ ดูเซ็กซี่นะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายคุณก็อาจจะมีซิกแพคได้นะคะ เขาหลงไหลในตัวคุณนะคะ อยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ สี่ถ้วยนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ใครๆก็เข้าหาเขานะคะ แต่ว่าเขาไม่สนใจใครนะคะ เพราะในใจเขามีเพียงแค่หนึ่งเดียวที่เขาคิดถึงนะคะ คนคนนั้นก็คือคุณนะคะ เหมือนว่าตอนนี้เขายังทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ ได้แต่เกาะอกนะคะ นั่งคิดถึงคุณนะคะ ในใจเขาอยากจะวิ่งเข้าหาคุณแล้วนะคะ อยากจะนำความรักความรู้สึกดีมาให้กับคุณนะคะ มาดูฟังใจเขานะคะ เหนื่อยไหม ยิ่งสูงยิ่งหนาว แม่มด รัก อย่าใกล้กันเลย ฟังใจบอกว่านะคะ เขารู้สึกว่าคุณและเขามีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ อย่าใกล้กันเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่อง สิบแปด บวกนะคะ คุณอาจจะมีเสน่ห์มาก ดึงดูดเขามากนะคะ เขารู้สึกว่าเขารักคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นแม่มดนะคะ คุณอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้นะคะ ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจนะคะ หรือคุณอาจจะรู้ความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว เหมือนตอนนี้เขาอาจจะนิ่งๆใส่คุณนะคะ แต่เขามีความเหน็บหนาวอยู่ในหัวใจนะคะ เขารู้สึกเหงานะคะ เหนื่อยไหมนะคะ คุณและเขาอาจจะมีประเด็นกันนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเหนื่อยนะคะ เขาก็อยากจะถามว่าคุณเหนื่อยไหมนะคะ ค่ะมาดูไพ่ Oracle กันนะคะ อ้าวหล่นมาสองใบเลยอะ ไพ่บอกว่า ขอให้คุณคิดบวกนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ และให้เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ จะมีสันติวิธีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ